ไปไปไป เริ่ม
สวัสดีครับลุงป้านาอา
ค่ะสวัสดีค่ะ
วันนี้เราจะมาเก็บเห็ดกันนะครับ
คลิปอะไรนะเก็บเห็ดใช่ปะ
คลิปเก็บเห็ดครับ
ไปดูกันว่าจะได้ไหม
ไปดูกันว่าจะได้สักดอกไหม
ไปตามไปเดินเดิน
ด้าน
เก็บเห็ดก่อนพี่น้องเอ้ย มาเที่ยวก่อนได้หยุดเห็ดไข่3 ดอก
แล้วว่าอย่ามายืนตรงนี้เยอะ มัด
ไปยังมึงน้ำพ่นบ่ดูลูกหามึงน้ำพ่นพ่นยางบ่พ่นอยู่ไส พ่นน้ำพ่นมันก็มีพ่นทั้งหมดนี่บ่เลาะเบิ่ง มันอยู่น้ำพ่นตีนพ่นนี่ก็ได้ พากันไปหาเบิ่ง หาตามโพน นี่บ่ละยายเที่ยวก้อนเจ้าได้อยู่ไส เที่ยวก้อนเจ้าได้อยู่ไส
เลยอยู่หั่นนะคนมอง
เหรอ
ค่าคนแล้วก็
มันบ่มีดอกมันอีกบ่
แถวนั้น
เหรอแม่สาว พูดอ่ะ พี่น้องเอ้ยอันแม่เราได้มาดอกหนึ่งเพีย มันสิบ่แย่งกันจำบ่มื้อแรงนี่ พูดอ่ะ สิบ่ได้แบ่งกันจำมันนี่ พี่น้อง จะบอกเอฟเลย อ่ะแม่ถือก่อน
มันรุมของไว้
ให้พ่อลูกหาถือก่อน อ่ะถือมาหันหน้ามาก็จะ อ่ะเก็บมาลูกเก็บมา
แล้วบังหากัน
ให้ดิน
ตาเล็กน้อยว่าพี่ตาพี่เขา
ดึงได้ไหม อ่ะยกมาแล้วใส่กระยะวางๆเบาๆ เดี๋ยวแก้วใส่กันเวิร์ดแล้วมื้อแรงพี่น้อง เอาไม้เคลียร์สิ ไม้เคลียร์นี่ไม้บอลโม่ น้ำยาตัดให้
เดี๋ยวไปก็พอรู้เลย
บ่ ไม่มูอีกบ่
แล้วก็พูดมันก็มันเอาอยู่หันแล้วก็เอาอยู่หุ่น
เหรอ อ๋อมันก็ต้องมีเสื้ออยู่นั่นไง ไม่ขุดมันพอพี่น้องพูดเลยก้นมันอยู่เสียมันดูเขาจะเอาพูดเลย ห้อยดึงออกมา ไป
เขาคนที่สอง แต่แม่สาวก็ได้เห็ดอยู่เลย
เอา
ไม่ดินจนแห้ง
นี่ก็ได้อยู่ดอกนึง
อะไรใช่
หน้าก็ได้เฮ็ดดินพี่น้องเอ้ยนี่
ได้อยู่คนเก่าใช่
ไปเกี่ยวใส่กันเบิดเลยล่ะ
มา เออเขา
ไปเฮ็ดไข่ดอกนึงพอไปเกี่ยวตัวมันหอมใส่กัน
ย่างอะไรห้อง
ไปเลือดทางนี้ยังบ่ขึ้นนะฟังนั้นลงเบิดละ
ยัง
ฮะ
จะมาไป ไปค่ะ
แต่ว่าฝั่งนี้โพ่นหลายกว่านี่ข้างบน
ไป
นี่แถวนี้
ย่างไหม
ไปเข้ามาดิ
ไปกันไป
มา
แต่แยกกันแล้วก็ลงทางไป ไม่ถึงถ้าเด็ดค่ะ
เดี๋ยว
เด็กไม่ลง
ไปทางไหนวะทางเนี้ย เนี่ยมาทางไหนนี่ ไปเดินไป มาเก็บเห็ดเดินมา
นะ เอาไปต่ออย่างเลย
มาทางนี้มาหาทางนี้ดูดิคนนี้ดูสิ คนนี้มีป้าดูดิ มาหา มีไหมน่ะ เออหาดูดีๆ
ไหน
เห็นไหม มีไหมเอานี่ไง
ฮะ
นี่คือผ้ากันยางไก่สวนไงโอ้ยเดี๋ยวพี่น้องเขามีสองดอก
เท้าเนาะ
เหยียบสปีนกันละมีสองดอกนี่ไง โอ้ยเห็ดไข่พี่น้องเอ้ยแก้วแสบนี่นี่พุ่นอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
โคตรใหญ่
อย่าเพิ่งดึงจะต้องหาอะไรมาจุกเนาะเออเห็ดไข่น้อยไม่น้อยดอกง่ายซ้ำปั้นนี่แหละโอเค อ่ะ มานั่งดูนั่งลง นะ โอ้เห็นบอกคนด้วยบอกพี่น้องด้วยบอกพี่น้องที่ว่าเห็ดไข่เห็นละอะไรแล้ว
เห็ดไข่เห็นแล้วครับ
ใช่ค่ะเห็นบอกพี่น้องกำลังปรุงมา
หายากมากเลย
หายากไหมหันมานี่
หายากครับ
ยากใช่ไหมได้เห็ดอะไรใช่ไหม
ครับ ครับ
เออเยี่ยมดิ เออดอกไงมาเบิ่งให้ย่ามาจิ้มเอา ย่ามาจิ้มมาจิ้ม
ไปหาต่อโอ้มีเห็ดกระด้างด้วย
บ่แม่นเลยเขี่ย เห็ดกระด้างก็มีนู่นเออเก็บเห็ดกระด้างก่อนมีเห็ดกระด้างด้วย
ไหนล่ะ โอ้
เอาไปซุปมันมีมูลอยู่บ้านอยู่
นี่จากดอก
มีแล้วครับ
เออเอาใส่กระตามไง เอาไม้เคียงด้วยนี่นี่บนให้แม่
ไหน
เนี่ยให้แม่จิ้มเอา แม่จิ้ม
โอ้
เอาย่าจิ้มก่อนอ่ะลิงเก็บย่าจะไม่ได้ก้มลิงเก็บ เก็บดีๆ เอาใส่ในกระต่ายย่ากันเลยนะ อันเอาพันบินคาเก็บโอ้
ดึงบ่ออก
เงียบบ่ บ่ยิงกระบอกออกบ่ นิดหน่อย เคลียร์มันรู้ฟังนี่บ่มีบ่นี่
เกี่ยวมันช่วยกันดิ
ต้องเคลียร์ดิลิงถ้าเคลียร์มันไม่เห็นดิ ต้องหอยทาก
เขียนไปเขียนมาเห็นงู
มันก็บ่อยู่หกนี่มันสิอยู่เป็นแปดเนาะ
เด็ก
เนาะ
แบบนี้
สองดอก ให้สามดอกแล้วไว้พี่น้อง มันบ่แตกแย่งคือกิ่งของผุนโอ้ย
<laughs>
พี่น้อยเอาแล้วดอกนั่นดิล่ะอยู่ใส่ล่ะมันโอ้มันสิแตกเลยนี่
นี่เห็นละ หมดแสกแล้ว
เพื่อพักกระโดนทับมัน
นะครับเดี๋ยว
ว่าอ่ะ
ครับว่า
ไปหาอีก พี่น้องได้ดอกกระเจียวนั่นนี่ดอกกระเจียวพอเนี่ยดอกกระเจียวแล้วมัน
สวย
ต้องเนี่ยให้เขาดอกกระเจียว
แค่ดอกกระเจียว
เรียกดอกอะไรดอกกระเจียวกระเจียว
ดอกเดียว
ดอกกระเจียวมันดอกกระเจียวได้พี่น้อง
ดอกกระเจียว
เดี๋ยวนี้ป้าเปิ้ลกับว่าใครมีเขาจะเฮ็ดให้อ้อยเบิด มันก็สิมีจังสิล่ะ ให้คลอแคล ใบสมล่ม เอาไปแกงปลาแกงเฟอ ดอกกระเจียวไม่ค่อยหลายเนาะ
อีเย็นว่า
ไหมครับ
มันบ่แม่นหมาคันหมาสิแม่นยุ่มเหี่ยวละทางไว้
ปิดคลิปเลยปิดคลิป เอาใหม่เอาอ่ะ
มาหลีกมาน่ะ
เอามาทำอะไร
มาหาเห็ด
มานาใครนี่นาใคร
บักกึกตัวนี้มันบ่ปากเลย
นาพ่อนา
นา
มั้ย
ครับ
จริงไร
พ่อนา นาปู่เหรอเรียกปู่กับย่าเห
บ่ปากกันนะ
เอากูมายังเมียกูให้ถือผ้าหยอกลูกกันแล้ว
รอเนี่ยปู่กับย่าเห็นไหมเนี่ย มาหน้าหนาพี่น้องใกล้ๆกันหาเห็ดแล้วก็มา
มาหาเห็ดมาเจอกับลูกแมวเพิ่งคลอดพรุ่งเช้า
ไหนดูสิลูกเสือไม่ใช่เหรอ
แต่มันไปแล้วมันอยู่น้ำ
วันนี้ยกขา
โอ
ลูกมันไปตา
เผลอ้ที่เนี่ย
ลูกเสือ
เอาจังเลย
มันจริงมาตั้ง
ถ้าเอาลูกมัน
ลูกเสือหน่อยโอ้
ไกลเนาะ
คลอดออกมาสี่ตัว
ยกำลัง เป็นตาหัก
โอ้ยเดือนหนึ่งมันก็แป๊บเดียวเดือนหนึ่งนะ
หาเห็ดละเมอยวิน
พ่อว่าพฤหัส
พูดอ่ะ
อ้าวมันมีลูกแล้วเอาลูกมัน
มาเบิ่งดูน่ะ
ไม่เป็นตาสร้างแท้โอ้
จบเมษาเหรอ
มันกลับมาแล้วเนี่ย
ไป หาเห็ดมาเมยนางสโลเสเล
จบเมษา
เออดูก่อนมันหย่านมก็เอาไปเลย
กัน มาหามาหน้าหน้ากัน พูดอ่ะไม่แต่สร้างเนาะ ไปไหนต่อเราไปไหนต่อ
เราจะไปดูสวนของย่าครับ
สวนอะไรชีวิตอะไร
ชีวิต
แบบพอเพียง
เศรษฐกิจแบบพอเพียง
อ๋อไปพาไปดูเร็วมีอะไรมั่งเร็วๆชี้ด้วย
เนลตา
โลนแล้วมันเป็นดอก
ดูเดินดีๆเดี๋ยวมันล้ม
ใบวันนี้มันโลน
พริก หยวก
บักฮุงหลายๆพี่น้องเออ
เป็นถอน
พริกขี้หนู
ถอนอยู่ใน
หน้าเพิ่นปลูกพูดอ่ะ
จะได้หิวไว้จะ
อันนี้บักพริกพังอย่างนี่เดี๋ยวดูพริกพันธุ์อะไร
บักพริกพันปุ่ม
อีกับปุกลูก
พันอุปุกอิปิก
จะเก็บไปกินอ่อนที่ได้เยอะนี่แค่เดียวให้มันเจ
ที่เห็นบ่ฝรั่งเขาอัน
อันนี้แหละเขาตำแจ่ว
บ่ฝรั่งเขาไปกินแข่งกันว่าผู้ใดสีทนได้แซมเปลี่ยนกินพริกว่าซั่น เห็นในคลิปหรอวะ
บ่เคยเห็นได้เนี่ยแต่ถ้ากินกับสม
เอ้า บ่เผ็ดว่าไม่สาว
มันเป็นเบาๆ
ห่วย
มันแซ่บๆกัดคำโลดแล้วตัวอัน
แล้วมันแซ่บบ่ พี่น้องชีวิตแบบพ่อเพียง พ่อแบบเพียงเพียงแล้วแบบพ่อ <laughs> นะงามๆดู
บ่ไปง่ายวันนี้เนี่ย
สองอย่า ไปลกเด้ออย่าไปลกหอมเด้อ
หอมมันยังแพง
มานี่มานี่
ไปเมื่อนั้นว่าโล90บ่ลี่
ออกมานี่เลยเอ้าตัวนี้แห้งแล้วตัวนี้มาเที่ยวก้อนมาแห้งเนาะ
อันนี้ผักบุ้งง่าเอาไปยี่หว่า
โอ้บักฮุง
ฮะ
ผักบุ้งง่าได้เอาไป
ผักบุ้งอีหยังผักบุ้งนี่นะคือสิแตก
บักฮุงหลายหลายพี่น้องพุ่นอะ
เอาไปเมื่อนั้นมันได้20 บาท
บักฮุงชีวิตแบบพ่อเพียงเพิ่นบักพริกเพิ่นดูเต็ม เนี่ย นู่นกำลังสุกต้นเตี้ยๆนึง โอ้ย พี่ บักฮุงลูกบักไง งาม งามพระล่ำพระเหลือ
เยอะไม่เท่านั้นแหละ อร่อยไปลูก อร่อยอร่อยอร่อย
โอ้ยกำลังสุกเนาะลูกนี่เนาะ
อ้แม่นสูงกันจะหันใกล้สิตอดดากมัน
พูดอ่ะ ใกล้ซิกแล้วตอนไม่สาวมันจิกแล้ว
ใกล้จิกแล้ววะ
จิกแล้ว
โอ้ยนั่นเลยบ่ลืม เมื่อเช้านี่ละบางนี่คือมาหันเหลียงมา
พูดอ่ะ สุกแล้วอันนั้นก็สิสุกล้างหลังคุณ
ไก่ ไก่จิกละ
อร่อย
กินได้อยี่ดอก
อร่อยพาแม่ไป
จิกหน่อยเดียวนึง
อร่อย
ไก่มาท่านออกเหลียงยังว่าท่านอยู่ตำน่ะ
อร่อย
อร่อยจังเลย
โอ้ย
9 บาท
นะครับในวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะ
เออถือขนาด
โลนึงน่ะตะกี้ 30 40
ครับกับการชมสวนและไปหาเห็ดนะครับ
ตอนนี้มาวี่แล้ว
อย่าลืม
เมื่อนั้นเขาเอาไปมันก็ไป 10 บาท
ขอบคุณลุงป้านะอาที่รับชมพวกเรานะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่ง
ย่ามมันคือว่า 30 40จังนะ
กดติดตามให้พวกเราผ่าน
เอาไปเมื่อนั้นได้20 บาทโอ้ย20 บาทก็เอาเถอะให้เจ้าแม่
ในช่อง YouTube หน่อยนะครับ
โอเคแล้ว
ซื้อให้เฮา
ขอบคุณครับขอบคุณค่ะ
20อยู่ซั่น
โอเคบ๊ายบายพี่น้องมันก็มาเก็บเห็ดอีกสิได้บ่เนี่ย หาเราเห็ดไข่โอ้ยดอกใหญ่เลย ดอกเห็ดไข่เบ้อเร่อเลย โอ้หักขาออก ดอกบักใหญ่ งานสิได้พี่น้องอีกสองดอก แก้วที่สองตายายกินดู ดูฝนตกใช่มัน โอ้พี่น้องชอบเก็บเห็ด อ๋อ ดอกนี้ดิ เห็ดไข่ขม เป็นดอกนี้ นั่น โอ้ยดอกบักใหญ่ งามหลาย มีสองดอก โอ้ตัวหาง แค่นี้ เด้พี่น้อง ดอกนี้ ดอกบักใหญ่ ดอกนี้ มีสองดอกโอ้ยดอกเยอะ ดอกบักเยอะ ดอก นี่ดอก ดอกนึงสิโอ้ โอ้ใช่เลย สามดอกสี่ดอก ดอกหนึ่ง ดอกไงพี่ดอก โอ้แตกเบิด แตกแห้งปวด ใครรู้ว่าเห็ดอะไรบอกที่ ดูรูปร่างของเห็ด อันนี้คือมันแตกแล้วพี่น้องมันแตกละ แตก ไอ้ที่มันไม่แตกจะพาไปดู จะพาไปดูอันที่ไม่แตก เห็ดอย่างก็บ่รู้ ดูสิ หูดะ นึกว่าซาลาเปา นึกว่ามันโถ